นะมาดูนะอ่าเรียกว่าวิถีชีวิตอ่า วัฒนธรรม อ่าเรียกว่า การ งานฝีมือนะ อย่างหนึ่งของทางเชียงตุงนะตัวนี้บ้านตุงศรีนะผมก็เรียกว่าเป็นงาน handmade นะฮะ เครื่องจักสานต่างๆที่เห็นนี่ เขาทำเรียบร้อยนะครับผม แต่ไม่ได้มาถ่ายตอนถ่ายทำตอนที่เขาทำนะแต่เห็นว่าเขาทำเรียบร้อยแต่ก็ยังไม่ไม่เรียบร้อยดีนะเพราะว่าเขาก็มีการ จะเสริมอีกนิดหนึ่งก็คือใส่หูมันก็
เออ
ใส่หูมันเนาะ
เออ
เขาจะใส่หูหิ้วมันนะหูหิ้วที่ใช้สำหรับนำไม้การมาสอด อ๋อขวยตรงตังใช่ไหม
เออตรงสั่งอันนี้นะ
ครับผมตรงนี้ถ้าจริงๆแล้วมันการเรียกชื่อขานนี่มันอาจจะแตกต่างกันไปหลายๆที่นะตรงนี้ เขาสารนิตาจะทีหน่อย อาจจะเรียกว่าเป็ดเนาะ
เออ
ปุ้งจะนะ
ลุงก็ใจเปีย
ปุ้งเนาะปุ้งเป็ดนะฮะเพราะก๋วยนี่มันจะตาห่าง
เออ
เอาก๋วยซ่าซองนี่ อ่า <laughs> เดี๋ยว
ซาเป็นซาแล้ว
ฮะ
ซาเป็นซาซองเป็นซอง
สองหมื่นสองฮะ
เออ ซอง
ก๋วยเป็นก๋วยเนาะ
ซองนี่เป็นไว้เอวซองครอบซองนั่น
แล้วที่อีกอเอาห้องอย่างเต็งเนี่ยอีกอป้าหลงมาขายมันห้องอย่างนั้นนะ
ซองเปียมซองเปียม
ฮะ ซองแปมมา
เออซองเตียงนั่นเป็นซองเปียม
อ๋ออ๋อครับผมก็เรียกว่าเป็น อุปกรณ์นะการใส่เครื่องการใส่เครื่องใช้ไม้สอยนะผม ตอนนี้ก็กำลังจะใส่หูมันนะ ตรงนี้เขาแบบจะร่วมสมัยนิดนึงเขาจะใช้เป็นพลาสติกนะ ถ้าสมัยโบราณจริงๆเขาจะจะใช้หวาย หวายตัวนี้หายากละ เขาก็ใช้ไอ้ตัวไอ้คล้ายๆเป็นพลาสติกเหนียวๆนะแล้วก็เป็นแบน อ่าเป็นตัวใช้หูหิ้วนะ
อืม
อ่าตัวนี้เขาทำขายนะ อ่า คู่กูจะได้ก็ ก็หือ
หกเหง
นะคู่ละประมาณหกเหงนะ
หกเหงครับ
หก หกเหงเงินพม่าหกเหงชาติก็ประมาณหกสามสิบแปดประมาณร้อยแปดสิบบาทนะถ้าตีคร่าวๆเงินไทยก็ไม่แพงนะผม
เออ
งาน handmade งาน handmade งานฝีมือชาวบ้านนะงานจักสานเครื่องมือจักสานชาวบ้าน ครับผมในไม้ไผ่ในชุมชนนี่ก็มีหลากหลายนะแล้วก็แล้วแต่นะจะนำมา คิดค้นประดิษฐ์ เป็นก๋วยเป็นบุงเป็นตะกร้าเป็นซองเป็นเครื่องจักสานต่างๆนะตามวิถีของชาวบ้านเขาแล้วก็ ชุมชนแห่งนี้นะฮะเป็นชุมชนชาวเกษตรนะผมผมเคยพาพาไปเที่ยวชมสวนมั่ง ปลูกผักปลูกอะไรต่างๆมั่งโดยเฉพาะ มันฝรั่งนะผมเขานิยมปลูกตรงนี้เยอะนะอันนี้ใส่อาลูก็ได้เนาะ
ใส่อาดูนะใส่อาดูใส่เข้า
อ๋อ ใส่เขา เขาจะเรียกว่า บรรจุนะใช้แบกใช้หามใช้บรรจุใส่มันอลูก็ได้ข้าวก็ได้นะเพราะตอนนี้ตามจะทีนี่ นะเป็นก๋วยถ้าเป็นก๋วยหับก้าก๋วยหับพักในตาหางอีกหนึ่ง
อืม
ถ้าวันหนึ่งแข่งแข่งแต่ได้เฮ็ดได้กี่อันอันหนึ่งได้ก่อนฟุ้งหนึ่งได้ก่อน
ตรงเนี้ยเออได้ได้อันก็
อ่า อันนึงก็อ่ะ
ได้กูก็ได้สองขอนนี่ก็
เออขอนะมันตั้งมันเฮามันได้นั่นนะมีไม้ไม้เขาเหลาไว้เรียบร้อยวันหนึ่งการเหลาไม้เราตอกมานี่ทำบาเลยนะ
เออแต่เราไม่เราตอกมันว่า
แต่ บาเนาะการไปตัดไม้ตัดอย่างนี้บาเนาะการเอาเอามาเรียบร้อยแล้วก็เอามา อ่าอย่างนั้นมามาจักไว้อ่ะ
จักไว้ก็มาสาน
อ๋อจักไว้สารก็ได้จักไว้แล้วสาร บ้านนั่งเนาะ
เออวันได้
อ่าตอนนี้เขากำลังทำหูหิ้วนะ ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกงานว่างก็ใช่นะเพราะว่าตรงนี้เขาจะมี งานฝีมือนิดๆหน่อยๆนะชาวบ้านบางทีก็ทำใช้เอง ที่เหลือก็เอาไปขายนะ อันนี้มันทุกมันทุกอ่ามันทุกเพิ่นห้องว่ามันทุกย่านทุกอย่างกะ
ทุกสนะ
มันทุกสถานเนาะกันมอดกันอย่างเราได้วะ
โอ้มันเนี่ยหมด
มีมอดมีแมงอย่าง
ไม่เขานี่หมด
เขาไม่ค่อยเห็นมอดนะ
หมด
อ๋อห้อมต้องทุกยาทุกอย่างเนาะกันมอดกันแมงมันใส่เนาะ
อืม ใช่
ครับผม อ่าเดี๋ยว มีโอกาสก็จะถ่ายทำนำเสนอนะเพราะว่าตรงนี้ก็มานั่งคุยกับชาวบ้านเขานะ จะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาจริงๆนะผม ครับผมพามาร้านขายอุปกรณ์เรียกว่าเครื่องจักสานงานแฮนด์เมดฝีมือของชาวเชียงตุงนะครับตรงนี้อีกที่หนึ่งครับผม ขาย เป็นพวก เรียกว่าของใช้นะจะมี มาหนึ่งมาหนึ่งนี่เคยถ่ายทำที่ ที่โน่นนะมาตอนนี้มาเห็นที่นี่นะครับผม มาหนึ่งแล้วก็ ตะกร้า อ่าตรงนี้สวยดีนะครับผมไม่แน่อาจจะซื้อไปเป็นของ ของที่ระลึกของฝาก แล้วก็ มีอุปกรณ์ขาย อ่าตอนนี้แม่ค้ากำลังทำหมวก อันนี้ห้องยังหมวกกุ๊บกับยะหมวกกุ๊บยะ อ๋อ อันนี้มามาเมืองเฮานี่ก็มาเมืองมัน เมืองเฮาเนาะ หมวกกุ๊บกับเนาะ อ๋อ อันอันที่ยองนำนำนั่นเรามาเมืองไหนอันที่ยองยอง มา อันนี้ไม่เฮ็ดเอานะอ๋อมายองเอาเนาะเอาแต่เร็ว อ๋อแต่เดี๋ยวนี้เฮ็ดอันนั้นนี่เอามาเอาสีมาโทเฮ็ด ยองมางามเนาะ อ่าหมวกนะฮะกุบกับ อ่าห้องกุบกับอันนี้ อ่าทาสีก็มีนะฮะเดี๋ยวดู ครับผมนี่อ่าอีกร้านหนึ่งนะครับผมมาอันนี้เครื่องช่าง ตาช่างอ่าตาช่างตายอย อ๋ออันนี้มาแล้วก็ทำมาเย็บอันนี้ใส่หางก้อยมานะ อ๋อ ครับผมหมวกอ่าเคยนำเสนอหลายครั้งนะสินค้าแฮนด์เมดจากเชียงตุง อ่ะดู มาเที่ยวเชียงตุงอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาดูพามาดูอ่าเรียกว่าสินค้าเดี๋ยวดู อ่าขายพวก handmade นะจะเน้นพวก handmade นะครับผม อ่ากุบกับ ครับผมสวัสดีครับผม ครับมากาดเชียงตุงนี่ต้องพามาดูสินค้าแบบท้องถิ่นพื้นบ้านของเขานะผม สินค้า handmade นะเครื่องจักสานต่างๆอาจจะได้เห็นว่าเครื่องจักสานของเขามีอะไรยังไงกันมั่งนะครับผมตรงนี้ก็ขายเครื่องจักสานมีอุปกรณ์นะมีสุ่มมีตะกร้ากระบุง เป็น ตะกร้ากระบุงแล้วก็กระด้งนะฮะส่วนมากจะเป็นเครื่องจักสาน ตอนนี้เขากำลัง ซื้อขายไม้กวาดกันฮะดู ตอนนี้ผมมาพามาในโซนขายของที่เกี่ยวกับเครื่องจักสานนะครับผม ที่ตลาดเชียงตุง มาเชียงตุงละดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็จะขายไม้กวาดนะครับผม กระด้ง พวกไม้กวาดกระด้งแล้วก็พวก สินค้า อย่างที่เห็นนะฮะ เป็นเครื่องจักสานต่างๆไม้กวาดอะไรต่างๆมีนะ ตอนนี้ที่ตลาดเชียงตุง เป็น หมวกนะครับ แล้วก็อะไร อีกหลายๆอย่างนะผมก็จะได้เห็นนะครับผมตรงนี้เป็นร้านขาย อุปกรณ์เครื่องจักสานนะครับผมขอบคุณครับผม